เอาละค่ะกลับมาแล้วนะคะอยากขา
ค่ะ ดำยัง
ว ไม่นะนี่ขาวนะ
นี่ถือว่าขาวอยู่เหรอ
ขาวใช่
อุ้ยตายละ
แต่บางคนไงขาวก็ไม่พอใจ
ค่ะ ไม่พอใจ
ต้องโอโม
นี่ไงเหมือนเฟิร์นเนี่ยรู้สึกว่ายังดำอยู่เลย
ใช่ไหม
แบบ
คือ
คือเอาจริงๆนะไปไหนก็มีแต่คนบอกว่าอุ้ยเนี่ยผิวขาวใส่อย่างนี้ขาวตรงไหนเถียงเถียงตัวเองในใจขาวตรงไหน
ขาวตรงไหน คือ คือบางทีอย่าไปเชื่อเอ่อร้านร้านที่แบบขายเสื้อผ้านะ
อ่า
ชอบโมเมมว่าพี่หนูผิวดำหนูไม่ได้ขาวน้องขาวน้อง
ใช่ เรารู้ตัวเองว่าเราแบบผิวระดับไหนอะเมื่อก่อนเนี่ยเราขาวกว่านี้ถ้าพูดว่าขาวเราโอเค
ใช่ อ่า อ่า
แต่ตอนนี้คือเราคล้ำขึ้นมากเลยอะแต่ก็ยังบอกว่าน้องขาวมากเลยค่ะใส่แบบนี้ไหมคะแบบนี้อ้าว
เออพี่โกหกหนู
เราขาว <laughs>
<laughs> เอาล่ะ
อ่ะ
สำหรับคนที่ขาวอยู่แล้วแล้วแบบไม่พอใจอยากจะขาวโอโม่เหมือนกับแบบกินนีออนเข้าไป
ค่ะ อืม โอ้โหค่ะ
อย่างนั้นนะคือขาววิ้งวิ้งไงเดี๋ยวนี้
วิ้งเลยนะ
อย่างนั้นมันคือความไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีหรือแม้กระทั่งคนที่ผิวคล้ำและอยากขาวก็มีช่องทางหลายช่องทางตามสื่อนะที่เป็นกระแสกระตุกต่อมอยาก
ค่ะ อืม ค่ะ
คืออยากให้เรารู้สึกว่าโอ้อยากขาวทำยังไงให้ขาว
อืม จะต้องแบบว่าขาว perfect ขาวโอโมมากๆค่ะ
ขาวภายในเจ็ดวันขาวแน่นอนขาวชัวร์ๆมีโอ้โหสรรพคุณเยอะแยะมากมายแต่ว่าข้อหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสแรงในช่วง
อืม
Talk of the Town ในปีที่ผ่านมาเขาบอกว่าก็คือกระแสของน้ำยาลอกผิวขาวที่โด่งดังมากเมื่อก่อนนี้น้ำยาลอกผิวขาวจะลอกทีนึงก็เป็นหมื่นนะแต่เดี๋ยวนี้ราคาระดับพันๆ
ค่ะ อืม โห อืม
คนก็แบบซื้อง่ายไง
ค่ะ
โอ้ยไม่แพงและแถมขาวด้วย
ไม่แพงมากอืม
ทำยังไงล่ะก็ไปหาช่องทางทางอินเทอร์เน็ตค่ะอย่างที่บอกนะคะในช่วงปลายปีที่ผ่านมามีกระแสของคนที่อยากจะมีผิวขาวนะคะยังคงความรุนแรงอย่างต่อเนื่องโดยสาวๆยุคปัจจุบันเนี่ยต้องการมีผิวที่ขาวเนียนใส
ค่ะ
และชนิดที่เรียกว่าสรรหาทุกกรณีเลยว่าจะทำให้ผิวฉันขาวได้ไหมโอโม่ได้ไหมขาวภายในกี่วันอะไรยังไงไปสรรหาค่ะและก็มีอ๋อเขาเรียกว่านายทุนหรือว่าพวกที่ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยหัวใสไงเนรมิตผิวขาวดังใจให้กับคุณเลยค่ะกับตัวลอกผิวขาวเนี่ยค่ะที่เรียกได้ว่า
ค่ะ ค่ะ อื ม
search ไปอินเทอร์เน็ตยังไงก็เจอ
อ่า
อืมราคา สองพัน สามพัน สี่พัน ก็แล้วแต่นะคะเกรดแต่ละเกรดนั่นเองค่ะสาวๆเห็นปุ๊บโอ้โหตาลุกวาว
นั่นน่ะสิ
ฉันจะขาวบริกฉันจะสวยแล้ว
ในพริบตาเลยอืม
ในพริบตาในเจ็ดวันฉันทำได้ซื้อค่ะก็ซื้อมาลอกผิวขาวซึ่งคุณรู้หรือเปล่าว่าน้ำยาลอกผิวขาวเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ อืมนั่นน่ะสิ
คือรู้สรรพคุณของมันไหม
ทำมาจากอะไรทำไมถึงลอกแล้วขาวแล้วดีกับผิวจริงหรือเปล่า
อ่า ใช่ ใช่คือแค่คนมาบอกว่าอุ้ยทำให้ผิวขาวนะคุณซื้อเลยแล้วคุณไม่รู้ผลข้างเคียง
เออ ยังไม่ทันจะฟังอะไรเลยอืม
ไม่ได้ฟังอะไรเลยฉันขาวแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่านะว่าน้ำยาลอกผิวขาวคืออะไรเนี่ยค่ะเขาบอกว่าน้ำยาที่ประกอบไปด้วยกรด ที ซี เอ กรด ที ซี เอ ก็คือกรดที่คุณหมอเนี่ยชอบใช้จิ้มตรงบริเวณที่แบบว่าเป็นการสร้างเซลล์ผิวใหม่อาจจะเป็นหลุมสิวหรือว่าหลุมขนให้มันตื้นขึ้นเป็นการเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่นั่นเองนะคะรวมไปถึงกรดไตรคลออะซิติกหรือว่ากรดไกลโคริกนั่นเองค่ะและยาชารวมไปถึงสีผสมอาหารตามสัดส่วนที่คนขายหรือคลินิกได้กำหนดปรับปรุงขึ้นมานั่นเองนะคะเพื่อวางจำหน่ายสำหรับคนที่ต้องการมีผิวขาวเนียนใสค่ะซึ่งมีความแตกต่างจากผลิตภัณฑ์เร่งผลัดเซลล์ผิวต่างๆมากมายพอหลังจากการทาหรือว่าแต้มน้ำยาลอกผิวไปแล้วนะคะผิวหนังจะมีการผลัดเซลล์ผิวใหม่ให้หลุดลอกไป
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ผิวหนังที่เป็นชั้นผิวเก่าที่คล้ำๆเนี่ยจะลอกออกเป็นแผ่นเลยค่ะ
อืม
ลอกเหมือนเราลอกหนังนี่แหละ
ค่ะ
ลอกออกมาเลยนะคะแล้วแต่ระดับของความเข้มข้นของน้ำยาว่าจะเร่งด่วนหรือขาวเร็วแค่ไหนถ้าขาวเร็วก็ลอกออกมาเป็นแผง
อืม
ถ้าขาวช้าก็ลอกแบบกระปิดกระปอยไม่เยอะมากมายนะคะจะมีการหลุดออกมาเป็นแผ่นภายใน
อืม ค่ะ
ห้าถึงเจ็ด วันนะคะซึ่งต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยใช้น้ำยาลอกผิวเนี่ยทางการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะดูแลอยู่ใกล้ชิดก็คือจะช่วยคิดค้นและปรับปรุงสูตรต่างๆแล้วก็ดูแลเราอย่างใกล้ชิดเลยแต่สมัยนี้ลอกเองที่บ้านก็ได้ค่ะ
อ๋อ
คือทำเองเลยคุณหมอไม่ต้องมายุ่งอะไรอย่างนี้เลยประมาณนี้
จริงเหรอแล้วมันจะไม่อันตรายเหรอ
นั่นแหละก็คือข้ออันตรายที่คุณหมอออกมาเตือนไงว่า
นั่นไง ค่ะ
คุณทำเองได้คุณผิวขาวได้แต่คุณรู้ไหมว่ามันมีผลข้างเคียง
อืม ค่ะ
น้ำยาลอกผิวขาวนะคะเห็นผลได้จริงและมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนคุณรู้หรือเปล่าคะคุณทำไปผิวขาวจริง แต่ว่าผลข้างเคียงคุณไม่ทราบในขณะที่ผิวมีการผลัดเซลล์ผิวนะคะคุณสังเกตได้ว่าผิวเดิมหรือผิวที่ลอกมาเนี่ยสีผิวจะต่างกัน คือผิวเดิมก็จะเป็นคล้ำผิวขาวออกมาก็คือจะแบบอุ้ยดูใสๆดูขาวๆขึ้น
อืม ค่ะ ขาวอมชมพูบางทีนะอา
ใช่ เขาเรียกว่าผิวที่กำลังสร้างขึ้นมาใหม่มันถูกลอกออกมา
ค่ะ
โดยที่คุณไม่รู้เลยว่ามันเป็นชั้นผิวที่อ่อนบางที่สุด
ใช่
คือมันเหมือนกับว่าเราลอกหนังออกอะแล้วมันจะมีแดงอยู่อะ
เอาง่ายๆเคยเป็นแผลไหม
เออ
แผลถลอกอะ
ใช่
แค่แผลถลอกเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เอาแค่แบบถลอกเบา ๆ เลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเห็นเนื้อผิวอีกชั้นหนึ่งอะ
แดง
อา
แดงแดงอยู่ใช่ไหม
เนี่ยเราก็เหมือนเราลอกอันนั้นออกใช่ไหมอื
ใช่เหมือนเราลอกออกมาอย่างประมาณนั้นเลยนะคะเขาบอกว่าผิวใหม่ที่กำลังลอกจะดูขาวขึ้นจนทำให้คุณเข้าใจว่าน้ำยาลอกผิวสามารถทำให้คุณขาวได้จริงแต่ที่แท้จริงแล้วผิวที่ขาวเป็นชั้นๆใหม่เนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยมันโดนการทำร้ายจากแสงแดด
ม ค่ะ อืม ค่ะ โอ
แรกๆเนี่ยผิวเราจะคล้ำพอออกมาปุ๊บอุ๊ยมันมีข้อแตกต่างไงผิวขาวกับผิวคล้ำแต่ว่าสารเคมีเนี่ยมันไปดึงหลุดลอกนะคะดึงไอ้ผิวชั้นเก่าของเราให้หลุดลอกออกมาค่ะ
้ ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ซึ่งผิวที่เป็นผิวใหม่มันจะเปล่งปลั่งใสดูผิดหูผิดตาอยู่แล้ว
อืม
มันไม่ต้องผิดสังเกตยังไงมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วอะ
ค่ะ
แต่แน่นอนค่ะว่าเรื่องราวของความปลอดภัยของการใช้น้ำยาลอกผิวนะคะยังมีความเสี่ยงอยู่มากเพราะฉะนั้นใครที่ลอกมาคุณดูดีๆ
อืม
ว่าถ้าคุณลอกวันสองวันขาววันที่สามที่สี่ที่ห้ามันจะกลับสู่สภาพผิวเดิมที่คุณลอกออกไปนั่นแหละ
อ้าวเหรอ
คือมันไม่ได้ขาวมาถาวรทั้งปีตลอดทั้งชีวิตของคุณนะ
อื
มันจะกลับเข้าไปสู่สภาพผิวเดิมถ้าคุณไม่ดูแลดีๆ
ม ค่ะ
แน่นอนค่ะทางองค์กรนะคะอาหารและยาหรือว่าอย.ค่ะเขาออกมาเตือนนะคะเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องราวของการลอกผิวนะคะว่าอันตรายที่เกิดขึ้นกับผิวหนังของคุณเนี่ยมันมีผลข้างเคียงมากๆซึ่งว่าแสงแดดปัจจุบันนี้เนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงเพราะฉะนั้นผิวของคุณจะมีความอ่อนบางผิดปกติและเกิดเป็นโรคมะเร็งผิวหนังได้ง่ายกว่าผู้อื่นนะคะและที่สำคัญเลยอาจจะเกิดเกี่ยวกับโรคกระดูกที่โดนสารเคมีแบบกัดกร่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
คืออาจจะทำให้กระดูกของเราเนี่ยมันผุได้
คือมันโดนตัวที่เราเอาไปลอกนั่นแหละ คือมันซึมลงไปถึงกระดูกโอ้โฮ
ถูก ซึมเข้าไปเลยมันไม่ใช่แค่ผิวหนังของคุณเท่านั้นนะคะแล้วมันอาจจะมีอาการตกค้างจะเกิดผลเสียในอนาคตได้นั่นเองค่ะดังนั้นค่ะหากสาวคนไหนที่อยากจะมีผิวขาวใส
ค่ะ
คุณหมอออกมาเตือนแล้วนะคะว่าอยากจะลอกผิวหรืออะไรก็ตาม ควรจะใช้เป็นกรดผลไม้แทนกรด เอเอช
อืม
เอเป็นการผลัดเซลล์ผิวได้
ค่ะ
ไม่ควรจะใช้กรดรุนแรงถึงขั้นว่าลอกผิวแล้วขาวใสบลิ้ง แต่ว่าเกิดผลข้างเคียง เพราะเขาว่าอันตรายมันเกิดขึ้นมากกว่าอยู่แล้ว
อืม ใช
หรือ่ว่าถ้าคุณอยากจะผิวขาวจริง ปรึกษาแพทย์ค่ะ
ถูกต้อง
ใช่แต่เดี๋ยวนี้เขามีวิวัฒนาการเยอะนะ คือไม่ต้องมาแบบลอกผิวขาวอะไรมากมาย
ใช่
เอาจริงๆ คือด้วยส่วนตัวเราเนี่ย เราก็ไม่ได้เป็นคนผิวขาว
ค่ะ
เราก็ยังรู้สึกว่าเอออยากผิวขาว
อืม
มีช่องทางก็คือเราก็ต้องไป search อินเทอร์เน็ต แล้วดูข้อมูลว่าคนเคยลอกผิวขาวไหม เรายังอยากได้เลยนะ
อืม
คือเอาจริงๆคืออยากได้ แต่พอมาดูข้อมูลแล้ว เออ น่ากลัวนะ
มันก็น่ากลัวใช่ไหม
คือบางทีขาวจริงค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ารู้สึกว่าพอขาวปุ๊บ มันเกิดผลข้างเคียง
อ๋อนั่นแหละ
เออตามมามันเยอะกว่าทีนี้ เราต้องเสียเงินมากขึ้นกว่าเดิมอีก
ใช่ เพื่อที่จะดูแลรักษาส่วนที่เราแบบว่าลอกเสร็จแล้วเนี่ยอื
ใช่ นะคะ หรือแม้กระทั่งใครก็ตามนะคะที่อาจจะไม่ได้ใช้วิธีการลอกผิว
ม
แต่ว่าฉีดกลูต้า หรือว่าสารต่างๆเข้าสู่ร่างกายของคุณค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างมันล้วนแต่มีอันตราย
ถูกต้อง
หรือผลข้างเคียงทั้งหมด
ต้องตรวจสอบดีๆ ดูแลดีๆนะคะ เพราะว่าสารต่างๆเหล่านี้เนี่ย คือมันไม่ได้มาจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช
ไง
่
เราพูดไม่ได้ไม่เต็มปากนะคะว่าปลอดภัย
อืม
โอเค เขามีการโฆษณามาหรืออะไรมาก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูด้วย บางคนเนี่ยปลอดภัยกับอีกคนนึง
ค่ะ
แต่ไม่ปลอดภัยกับตัวเรา
ใช่ คือ หนึ่งร้อย
อืม
คนเนี่ย ทุกคนไม่ได้ทำออกมาดีทุกคนนะ
ค่ะ ถูก
มันมีทั้งคนที่เกิดผลเสีย
ใช
คนที่เกิดผลดี
่ ใช่นะคะ
อืม
คุณผู้ชมดูอย่างเอาง่ายๆ ศัลยกรรมอ่ะ
อา
บางคนทำมาหน้าสวย ทำไมบางคนทำมาหน้าเละ
เออ มันก็มีนะตามสื่อต่างๆที่เขาออกมาบอกว่า
อืม
เออทำเยอะ คือบางคนรู้สึกว่าทำออกมา
อืม
อุ๊ย ฉันสวยแล้ว perfect
อืม
เฮ้ย คนนั้นทำสวยอยากทำบ้าง
อืม
แล้วไปทำกับหมอเดิม หมอเดิมก็ทำดี
ทำที่เดียวกันเลยนะอ่ะสมมติใช่
แต่ว่าออกมาไม่ดีเหมือนกัน
ทำที่เดียวกันใช้ของตัวเดียวกันอะไรทุกอย่าง
อืม
แต่ทำไมหน้าเธอสวยหน้าฉันไม่สวยอ่ะ
ใช่ประมาณนั้น
คือร่างกายของคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม เกิดมาจากคนละพ่อคนละแม่
อืม
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ภายในร่างกายระบบต่างๆ หรืออะไรมันเหมือนกันก็จริง แต่เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกสารต่างๆในร่างกายที่มัน่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ใช
บางคนก็รับได้ บางคนรับไม่ได้นะคะอืม
ใช่แล้วนะคะก็ต้องดูดีๆด้วยก็แล้วกัน นี่ก็ออกมาเตือนนะ เพราะตอนนี้วัยรุ่นนะคะ หลายๆคนไปซื้อกัน เดี๋ยวนี้เขามีขายเป็นถังเลยนะ
หืม
คือเป็นถังแบบแกลลอนน่ะ
ลอกอะเหรอ
ใช่ เป็นน้ำยาเลย คือจะเอากี่เปอร์เซ็นต์คะเอาความแรงกี่เปอร์เซ็นต์
จริงเหรอ
เอ่อ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แล้วแต่กี่เปอร์เซ็นต์
รู้ไหมที่ฉันรู้จักแต่อะไร มหาด
มหา อ๋อ มหาเป็นถังแกลลอน
รู้จักแต่มหาดที่แบบว่าทาตัวอย่างเงี้ย
เออ นะ อันนั้นตอนนั้นฮิตอยู่ใช่ไหมล่ะ
ขาว แล้วขาวจริงไหมอ่ะ
ขาวไหม ก็ไม่นะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มโนไปเองอ่ะ
เออ คือบางคนอาจจะว่า เฮ้ย ขาวขาว ฉันไม่เห็นขาวเหมือนเธอเลยล่ะอะไรอย่างงี้
เออนั่นน่ะสิทาไปหมดไม่รู้สองสามแกลลอนแล้ว
นั่นน่ะสิ
มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
แต่ต้องบอกนะ ตอนนี้เขาก็จะมีทั้ง เอ่อ ของที่มันเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับของเลียนแบบ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันดูไม่ออกนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆที่เขาออกมาโพสต์ว่า
อืม จริง
เออ มีรีวิว
มีขวดให้ดูด้วยนะขวดแบบนี้คือจริง
อืม
ขวดแบบนี้คือปลอม แต่พอไปเจอของจริงมันดูไม่ออก
มันดูไม่ออกนะคะ
มันมันเหมือนกันมากๆเลยนะคะ
แล้วก็อย่าหลงเชื่อพวกรีวิวอะไรมากมาย เพราะบางทีก็เมคขึ้นมาบ้าง
ใช่ ถูก
อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเราก็แบบเชื่อไม่ได้ไง
คุณจะไปรู้ได้ไงบางทีฝาแฝดก็มีนะ
ฝาแฝดก็มี
ใช่ บางคนอ้วน บางคนผอมบางคนถ่ายถ่ายแฝดตอนอ้วน
เออ
แล้วก็มาถ่ายแฝดตอนผอม
เคยไหม คือคนเนี้ยถ่ายรูปจากสื่อหนึ่ง
อืม
แล้วก็อ้วนจากสื่อนี้ แต่อีกสื่อหนึ่งเอารูปนี้มาใช้
ค่ะ
เอ้ยนี่ก็ใช้ใช้ของผลิตภัณฑ์อันนี้เหมือนกันนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ก็คือรูปหนึ่งเนี่ยเห็นอยู่หลายสื่อมากเลย
อ้าว
คือคนนี้สงสัยใช้หลายยี่ห้อ
เฮ้ย อุยตายกว่าจะสวยขนาดนี้ได้
ประมาณนั้น ใช่ คงจะประมาณนั้น ก็คือเป็นการเมคเอารูปคนอื่นเนี่ยมาทำ ซึ่งบางทีเนี่ยเราเรารู้สึกว่า
อืม
เออ ฉันเห็นรูปคนนี้เกลื่อนมากเลยนะ เดี๋ยวก็ยี่ห้อนี้ เดี๋ยวก็ยี่ห้อนี้ ตกลงใช้ยี่ห้อไหน
คือไม่ใช่ดารานะคะถ้าเป็นดาราเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเนี่ยโอเค
ไม่ใช่ดารา
คือเขาสวยอยู่แล้ว
ค่ะ
อันเนี้ยของจริง
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่ารีวิวเนี่ย โอ้โหนะ
ค่ะ
ต้องคิดเยอะๆเลยนะต้องดูต้องตระหนักต้องไตร่ตรองบางทีโทรไปถามก่อนไหม
ต้องคิดเยอะๆ เออ
ขอขอเจอตัวคนที่ใช้แล้วก็อยู่ในรูปหน่อยค่ะเออ
ใช่ ขอขอโทรคุยหน่อยได้เปล่าคะอะไรอย่างงี้นะคะ
เออ
มันก็จะมีข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
นะ
คือบางทีมันอาจจะแบบรู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ย มันต้องหาข้อมูลเยอะขนาดนี้เลยเหรอแต่เพื่อตัวคุณเอง
อืม จริงถูกต้องค่ะ
ใช่ไหม คือเราใช้เราเองเนี่ย อันตรายมันก็เกิดขึ้นกับตัวคุณแหละ ถ้าคุณไม่ดูแลดีๆ ไม่แบบศึกษาหาข้อมูลดีๆเนี่ย มันก็จะเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเหมือนกัน
จริงใช่เลยค่ะ
อืม นะคะ นี่ก็คือเรื่องราวที่ออกมาเตือนกันนะคะ เกี่ยวกับน้ำยาลอกผิวขาวที่ขอฝากสาวๆไว้ก็แล้วกัน หรือว่าหนุ่มๆก็ได้อะคือทุกคนที่ใช้เนี่ยคิดหรือว่ายังไม่ได้ใช้แต่กำลังคิดที่จะซื้อ
ค่ะ
ศึกษาหาข้อมูลดีๆนะคะ ถ้าคุณมั่นใจแล้ว โอเคเราไม่ว่าอะไรหึ
จิ๊กซอว์ วันนี้มีคนแบบว่าแอบกระซิบถามมา
ว่า
ว่าเนี่ยไม่แจกเหรอ เออ
เอ้ย นั่นน่ะสิคุณผู้ชม
นี่แล้วต้องบอกเลยว่าช่วงหน้า
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะแจกหรือไม่แจกอ่า
เอาจริงเหรออ๋ออยากได้
รายการเรามีเซอร์ไพรส์ตลอดนะคะ ไม่แน่นะวันหนึ่งเราอาจจะแบบว่าสองเครื่องเลยหรือเปล่าเออ
ค่ะ เออ หรือแบบใจดีอ่ะให้ให้ทุกเครื่องเลย
รับสองสายสามสายเลยหรือเปล่า หรือว่าจะให้มาเล่นเกมกันยังไงอ่านะ
<laughs> เออ นะแต่แน่นอนนะคะว่าทุกคนที่ติดตามรับชมรายการเรามีสิทธิ์ที่จะได้เหมือนกันหมด
ค่ะ ถูกต้องนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราแจกกันเป็นประจำเลยนะคะสำหรับซักเรดิโอนะคะ
ใช่
เรียกได้ว่าหลายคนนั้นอยากได้นะคะ แล้วก็ถามถึงเข้ามาแล้ววันนี้เนี่ยตรงกับวันหยุดแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม
เราจะแจกให้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ใช่ค่ะ อยากได้ตัวนี้
อยากได้สีขาว